ด้วยงานของเราจะเริ่มตั้งแต่บ่าย3 โมงนะคะจนถึง3 ทุ่มก็สามารถมาลอยกระทงกันที่นี่ได้นะคะ เรามีบ่อลอยรักโลกนะคะ แล้วก็มีกิจกรรม
สวัสดีทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอินทนิล Channel นะคะ วันนี้อินก็พาทุกท่านมาอยู่ที่วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามราชวรมหาวิหารนะคะ ซึ่งวันนี้ก็จะพามาชมบรรยากาศงาน เทศกาลสายน้ำแห่งวัฒนธรรมไทยปีที่ 11 นะคะ ซึ่งนอกจากเราจะได้สักการะพระพุทธไสยาสน์จุดประทีปบูชาลอยพระพุทธบาทลอยกระทงและประทีปเทียนหอมในบ่อลอยรักโลกแล้ว เรายังอิ่มอร่อยกับร้านค้าชุมชน เมนูเด็ดริมสายน้ำเจ้าพระยานะคะ งานนี้ก็ให้เข้าชมฟรีตั้งแต่วันที่ 3 ถึงวันที่ 5 พฤศจิกายนนะคะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศภายในงานกันนะคะว่า เป็นยังไงบ้างนะคะ นอกจากนี้นะคะทางวัดก็ยังมีการออกบูธหรือว่าออก ร้านค้านะคะ เยอะแยะมากมายเลย ของกินเยอะมากเลยนะคะเนี่ย และช่วงเวลาเย็นๆอย่างนี้นะคะ บอกได้เลยว่า ด้านนี้สวยมากนะคะ สร้อยข้อมือ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ หน้า ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่หน้าพระมหาเจดีย์ศรีราชการนะคะ ซึ่ง สวยมากนะคะทุกคน แสงกำลังสวยเลย ช่วงเวลาเย็นๆนะคะ นี่นะคะ ตรงนี้ก็จะเรียกว่าพระมหาเจดีย์ศรีราชการนะคะ แสงในเวลายามเย็นค่อนข้างสวยมากและนักท่องเที่ยวนะคะ ก็ ค่อนข้างเยอะนะคะ วันนี้ฝนไม่ตกปกติทุกวัน 2 วันก่อนนะตกหนักมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูด้านใน เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูด้านในระเบียงคดกันนะคะ นั่นระเบียงคด2ชั้นเนาะของวัดโพก็จะมีระเบียงชั้นนอกชั้นใน อันนี้จะเป็นชั้นในนะคะทุกคน ด้านในก็จะ ด้านนี้จะเป็นพระอุโบสถชั้นในนะคะโหทุกคน พระจันทร์สวยมาก พระจันทร์ดวงใหญ่มากเลยนะคะทุกคน เห็นไหมคะ หลังจากที่ฝนตกมาหลายวัน พระจันทร์ดวงโตมากนะคะ ลอยเด่น สวยแล้วก็งดงามจริงๆนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นนิทรรศการภูมิปัญญาแพทย์แผนไทยนะคะ
Wisdom of Thai traditional medicine.
คณะสงฆ์วัดพระเชตุพน พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ขอถวายความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย
ตรงด้านนี้นะคะก็จะเรียกว่าประตูเฮงนะคะ
คุณพระพุทธอันสูงล้ำ คุณพระธรรมอันสูงเลิศ
ใครที่มาวัดโพเนาะอย่าลืมมา
คุณพระสงฆ์ผู้ประเสริฐ
ตรงด้านนี้ด้วยนะคะ
ก่อเกิดเป็นพระรัตนตรัย เจ้าคณะใหญ่หนเหนือ
มี
องค์อธิบดีสงฆ์วัดพระเชตุพนวิมลมังคลภิกษุสามเณรวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามราชวร
นี่นะคะ ตรงนี้นะคะทุกคนก็จะเรียกว่าประตูเฮง
ณสาธุชน
การไหว้นะคะก็ให้ตั้งจิตอธิษฐานถึงสิ่งที่ดีเช่น
วันนี้
ขอให้ชีวิตราบรื่นประสบความสำเร็จ หรือบางคนก็จะมาสะเดาะเคราะห์นะคะ
ได้
หลังจากนั้นเดินลอดผ่านซุ้มประตูเพื่อรับพลังสิริมงคล เข้าไปกราบพระด้านในนะคะ เชื่อกันว่าควรมาขอวันอังคารจะเป็นการดีมากๆ และก็ลาของไหว้กลับไปรับประทานเพื่อความเป็นสิริมงคลด้วย
ท่านผู้การอนุกาที่จันทร์ พร้อมด้วยคณะศรัทธาสาธุชนที่กระผมไม่ได้เอ่ยนามนะครับคณะผู้แทนผู้ปฏิบัติธรรม วันธรรมสวนะนะครับในวันพระเวลา 18 นาฬิกาก็จะได้กราบอาราธนานิมนต์ พระภิกษุวัดพระเชตุพนจำนวน4รูปได้เมตตา โดยมีเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์เป็นประธาน ได้สนองนโยบาย
วันนี้นะคะก็
ของมหาเถรสมาคม ได้กราบอาราธนานิมนต์พระสงฆ์
ไม่ได้ อนุญาตให้ขึ้น
ครบ 15 วันนะครับอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ให้ พระราชาคณะวัดพระเชตุพน เช่นพระเดชพระคุณพระธรรมวชิรปัญญาจารย์พระเดชพระคุณ
สวยมากนะคะทุกคน คือมุมนี้ยังไงก็สวยนะคะ และสำหรับคลิปนี้นะคะ อินก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่แวะเข้ามารับชม แล้วก็ รับฟังจนจบนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้อินด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจใน การทำคลิปครั้งต่อๆไปนะคะ